นิยม ไอ้นิยมนิยม อ๋อ รู้เรื่องไหมนี่ ไอ้รู้เรื่องไหมนี่ฮะ เห็นปะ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  ทีบเห็นยังทีบทำไม ไม่ชอบ Hi Hi ทุกคน สวัสดีจ้า อันวันนี้เฮาสิมาถ่ายคลิปที่เป็นแบบอารมณ์แบบ vlog หน่อยหนึ่ง แต่ว่าเฮาบ่ได้ออกไปทางไหนเนาะ แต่ว่าสิอยู่เฮือน ก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าแบบช่วงเช้ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วมั้ง 10 โมงเช้าแล้วก็วันที่ 15 มิถุนายนเนาะ ซึ่งเฮาก็สิมาถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าตอนเช้าแบบเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็เดี๋ยวในระหว่างนั้นก็สิมีถ่ายคลิปกับแมวนิยมเนาะ เพราะว่าเฮาเคยถ่ายคลิปกับนิยม เอ้ย เคยเอานิยมมาเข้าคลิปแล้วก็มีคนถามแบบนั่นนี่จักหน่อย เฮาก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังเนาะว่านิยมเนี่ยมีความเป็นมาจั่งใดเนาะ อ้าว บ่อยู่ <laughs> ปกติสิมาถ่ายอยู่หน้าห้องเด้ มื้อนี้บ่มา นิยม นิยมครับ นิยม นิยม ไอ้นิยม นิยม อ๋อ รู้เรื่องไหมนี่ ไอ้รู้เรื่องไหมนี่ ฮะ โอเค ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว อยู่ในครัวเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายครัวให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่ามันรกปานใด เพราะว่าแบบคนไทยอยู่นำกัน ตอนแรกคนไทยอยู่นำกัน 3 คน ตอนนี้อยู่นำกัน 2 คน อีกคนหนึ่งลาออกไปแล้ว ก็เลยสิเห็นว่า ในครัวที่มีคนไทยอยู่นำกัน 2 คนเป็นจั่งใด ซึ่งบอกไว้เลยว่าหกแฮง ขออภัยในวันนี้เป็นสิวแบบ โอ๊ย น่ารำคาญมาก อะไร หิวแล้วลูก กินข้าวไหมคะ กินข้าวไหมครับ อุ เดี๋ยว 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 รอนิยมรอ อ่ะ นิยมอย่าบังกล้อง <laughs> เดี๋ยวอะ โอเค อ่ะ กิน กินเร็วๆ กินเร็วๆ นี่ นิยมกับมีน้ำ แต่ส่วนมากกับบ่กินดอกน้ำอยู่นี่นะ พูด ไปกินน้ำอยู่อันกระถางต้นไม้พอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมนิยม ตอนเช้าปกติก็สิกินแบบ ขนมปังแล้วก็นมเนาะ ซึ่งก็ บ่ได้มีหยังหลายหรอกวะ ในครัวก็สิประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> มีของเมดของเฮา อันนั้นเวเมด นั่นนี่ เดี๋ยวขอเติมน้ำแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้องต้มน้ำชงนมนะจ๊ะ ปกติแล้วก็สิแบบกินนมตอนเช้าเนาะแล้วก็กินขนมปัง ถ้าได้ยินเสียงน้ำเดือดก็นั่นละเด้อ หม้อกำลังเดือด ในส่วนของขนมปังนั้น นี่แหละเป็นตู้เย็นของแบบคนไทยที่อยู่นำกันเนาะ ของหลายแฮงแบบผสมปนเปกันไปเบิดเลย มื้อนี้ก็กินขนมปัง หลายคนก็สิสงสัยว่าเอ๊ะเป็นหยังขนมปังก็ใส่ตู้เย็น เพราะว่า เว้าอีหลีเนาะ ขนมปังมันก็มีวันเบิดอายุเนาะ แต่ว่าแบบเราใส่ตู้เย็นไว้มันก็กินได้ล่ะ กินได้หั่นล่ะ นี่แผ่นเดียวก็อิ่มแล้ว บ่มีเครื่องปิ้งขนมปังเนาะ เราก็ DIY เอา ใส่ไปในเตาเลย สักพักหนึ่งมันก็สุก ซึ่งในครัวนี่ก็สิมีเฮากับเมดแชร์กันสองคนเนาะ ทุกคนก็สิเห็นว่ามีหม้อหุงข้าวสองอัน อันน้อยนี่ของเฮา แต่ว่าอันใหญ่นี่ของเมดเนาะ อันนี้แบบหุงได้ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวได้เนาะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็แบบเบื่อกินข้าวเจ้า เฮาก็ซื้อแบบข้าวเหนียวมา แล้วก็แบบเอามาม่า แล้วก็มานึ่งกินเอง ก็สะดวกดีนะ นี่แล้วแล้ว ตอนเช้ากินส่ำนี้ล่ะ กินนม ขนมปังทาเนย โอเค หลายคนก็อาจจะถามว่ากินส่ำนี้อิ่มบ่ ก็บ่อิ่มดอกเนาะ แต่ว่าแบบมันก็ยังเช้าอยู่ก็เลยแบบบ่อยากกินอิหยังหนักๆนะ แต่ว่าตอนเที่ยงก็สิ เฮ็ดกินใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็ ค้าน <laughs> ก็เลยว่าแบบบ่เฮ็ดแล้ว เก็บไว้เฮ็ดตอนเที่ยงดีกว่า แนวกินก็ได้ ขนมปัง ปกติเป็นคนที่แบบมักกินขนมปังปิ้งที่แบบค่อนข้างที่จะ ไหม้กว่านี้น้อยนึงนะ แบบบ่แม่นไหม้ดอก ก็แบบสุกกว่านี้หน่อยนึง แต่ว่าอันนี้ก็ค้านถ่าแล้วเนาะ ก็เลยว่า แหมน้อยนึงก็ออกมากินโลด เป็นหยังดอก เคยถามไปว่าแบบอยากให้เฮ็ดคลิปหยัง ก็มีคนว่าเฮ็ดคลิปกินแน่ ก็เลยแบบ กินอีหยังดีวะ แบบสิเว้าอีหยังดีเนาะบัดนี้นะ คือบ่ออก แต่มื้อนี้ก็สิมา อัปเดตชีวิตหน่อยนึงแหละ เพราะว่า ลงคลิปล่าสุดไป 4-5 มื้อก่อนเนาะ มีคนคอมเมนต์หลายแฮง มีแฟนแล้ว เลิกติดตาม มีแฟนแล้ว อกหัก มีแฟนแล้ว บ่ติดตาม แบบโอ๊ย ไปไส อย่าฟ้าวไป อยู่ก่อน คือพากันใจให้กับเฮาแท้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ก็ บิน หากะบินมื้อก่อน แต่ก่อนหน้านั้นน่ะคือแบบหยุด2อาทิตย์แบบหยุดนานแฮง ช่วงโควิดนี่ก็คือว่า บ่ค่อยได้บิน แต่ก็ถือว่าโอเค บ่ได้เป็นว่าแบบบ่มีบินเลยแบบนี้นะ แล้วก็อีกมื้อฮื้อ วันที่เท่าไหร่วะ วันที่17ก็สิบินอีก ก็บินไฟยาวไฟยาว10กว่าชั่วโมงค่ะ กินน้ำเว้านำบ่ง่ายเลยเดะ <laughs> เฮ็ดคลิปกินบ่ได้ดอก ตอนแรกก็ มีคนบอกว่า เฮ็ดคลิปออกนอกสถานที่แหน่ สถานที่ท่องเที่ยวในดูไบนั่นนี่ ก็ยังบ่ได้มี plan เนาะแต่ว่าก็ ถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดเพราะว่าตอนนี้คืออยู่ดูไบนี่ประมาณเดือนนี้เดือนหยังวะ มิถุนามิถุนายนร้อนแฮงแบบ มีมื้อหนึ่งแบบทะลุ50องศาจนเป็นข่าวแบบลงหนังสือพิมพ์นั่นนี่นะคุมื้อนี้ก็อยู่ที่ อย่างต่ำๆก็38 39บางมื้อก็แบบ40ร้อน ร้อนจนว่า ถ้ามีคนเคยเห็นแบบเขาเอากระทะ ไปทาบกับหนทางแล้วก็ทอดไข่ ถ้าเคยเห็นคลิปแบบนั้นน่ะมาเฮ็ดอยู่เนี่ย สุกไข่น่ะร้อนแฮง บ่ไหว ออกไปทางนอกเนี่ยคือแบบ หายใจยากร้อนแบบ อยู่นี่มันร้อนแห้ง มันบ่ได้ร้อนแบบมันบ่ได้ร้อนชื้นคือแบบอยู่ไทยนะ อยู่ไทยคือแบบ ร้อนแล้วเหงื่อสิออกเหนียว อยู่นี่สำหรับเราถ้าร้อนแล้วคือแบบแห้งบ่มีเหงื่อแต่ว่าแบบแสบ ไหม้ บ่ไหว อุ๊ก็เลยว่า ถ้าเป็นช่วงแบบซัมเมอร์แบบนี้ก็สิบ่ค่อยออกไปทางไหน อยู่ห้องมากกว่า ร้อน คนส่วนมากก็สิแบบไปห้างตากแอร์แบบนี้นะเพราะว่าอยู่ดูไบมันบ่มีความพอดีนะถ้าอยู่นอกร้อนแฮงนี่เข้าไปทางในนี่ก็เย็นแฮงแบบนี้นะ ร่างกายต้องปรับให้มันเร็วว่าซั้นนี่ไข้บ่ไหว หนาวจนสะบั้นน่ะ อยู่นี่มันเป็นเมืองทะเลทรายเนาะ ต้นไม้ก็บ่ค่อยมีดอก ส่วนมากก็สิแบบปลูกเองบ่ได้ขึ้นตามธรรมชาติ ถนนหนทางนี่ก็แบบโอ้ ใช่เบิ่งนี่ไง อันนี้คือแบบนอกหน้าต่างเนาะ อันนั้นเป็นห้างที่เพิ่งเปิดเลย ลูลูนี่เป็นอารมณ์แบบซูเปอร์มาร์เก็ตหั้นนะ เขาก็ขายของกินของใช้นั่นนี่ก็ถือว่าสะดวกสบาย ก็บ่ต้องนั่งรถไปไกล ต้นไม้ที่เห็นนั่นก็คือว่าเขาปลูกเองเด้ เพราะว่าเขาเฮ็ดห้างเนาะ เห็นบ่โล่งบ่มีหยังเลย มีแต่ตึก อยู่นี่นะหาต้นไม้ยากอีหลีฮ้อนก็ฮ้อน ถ้าถามเขาว่ามักดูไบบ่สิบอกว่า บ่มัก มักตอนแรกๆที่มาน่ะมักเพราะแบบม่วนแบบ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะแบบ มา train เนาะเป็นลูกเรือเนาะเป็นแอร์มา train 2-3 เดือนแรกคือ train แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็แบบออกไปนั่นนี่กับหมู่ออกไปผับไปคลับนั่นนี่พอแบบมันเบิดช่วงนั้นมาแล้วทุกคนแบบ train แล้วแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปไปเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองไปบินนั่นนี่ก็ตารางก็บ่ตรงกันละบัดนี้อยู่คนละหม้องอีกบัดนี้เพราะว่าตอนแรกคืออยู่นำกันเบิดก็บ่ค่อยได้เจอกันบ่ค่อยได้พ้อกันแล้วก็ เฮาก็เลยเป็นแบบ ติดบ้านอะนะบ่ค่อยได้ออกไปทางไหนเลยก็คือว่าเป็นคนที่แบบมักอยู่เรือนอยู่แล้วบ่ได้เป็นคนที่แบบว่ามัก ออกไปข้างนอกหลายปานใดบัดนี้นะก็เลยแบบบ่ได้มีปัญหากับการอยู่เรือนแต่ว่าแบบ บินแรกๆตอนแรกๆคือแบบชีวิตมีแต่บินเลยแบบมาเรือนบินมาเรือนก็เป็นแบบ เซ็งๆอยู่คือกันเดะแบบเบื่อนะ แต่ถ้ามีโอกาสก็สิออกไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งอะไปนั่นไปนี่แต่ว่าช่วงนี้ก็ ถ้าสิเฮ็ดคลิปก็คงแบบอยู่เรือนไปก่อน reaction ก็คงสิเพลาๆลงในช่วงนี้ก็อาจสิแบบบ่ค่อยได้เห็นเราเฮ็ด reaction ปานใดแต่ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ก็สิถ่ายนั่นนี่ให้เบิ่งหั้นแหละถ้าแบบ ตามอารมณ์ นิยม ดมไหม ดมไหมคะ ทุกคนอันนี้นิยมเนาะนิยมอยู่ป่ะลูก นิยมเนาะเป็นแมวพันธุ์สกอตติช คือว่าเป็นแมว maid เฮาเนาะ maid เฮา ชื่อหนิงเป็นแมว maid บ่แม่นแมวเฮาหลายๆคนอาจสิเข้าใจผิดว่าเป็นแมวเฮาเนาะเพราะว่าเห็นเฮาเอาออกคลิปนำแบบ 2-3 คลิปเนาะบ่แม่นเนาะเฮาเคยเอาเพจของนิยมเนี่ยไปแชร์ใน IG Story เพราะว่า maid เฮาอะเฮ็ดเพจให้นิยมใน IG เนาะก็มีคนแบบ DM ไปหาแบบนั้นนี่ก็คือแบบเอ็นดูนิยมหั้นแหละเนาะเฮาก็เลย <laughs> คงสิเข้าใจผิดว่าแบบเฮาเป็นเจ้าของแมวเจ้าของเพจเนาะบ่แม่นเนาะเฮาบ่แม่นเจ้าของเนาะบอกไว้ก่อนเนาะแต่ว่าถ้ามื้อใด maid เฮาบ่อยู่หรือว่าไปบินนั่นนี่เฮาก็สิเบิ่งให้แบบว่า เอาข้าวให้กินประมาณนี้แหละเนาะนิยมนี่มาอยู่ดูไบได้ตอนเดือนเมษาประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า maid เฮาน่ะแบบซื้อแมวนิยมเนี่ยแบบ โอ้ย เกือบปีนะหลายหลายเดือนแฮงนะแต่ว่าก็เอาไว้ไทยแล้วก็แบบ บัดนี้ก็เลยอยากเอามาดูไบก็เลยแบบส่งมาดูไบเนาะก็ กับการขนส่งก็ใช้ระยะเวลายาวนานบ่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องนั่นนี่เนาะค่าใช้จ่ายก็ บ่ได้แม่นถูกๆเท่าที่เราถาม maid เฮามาเนาะ นิยมนี่โตใหญ่เดะเป็นแมวตัวผู้แล้วก็อันพ่อเลาเนี่ยใหญ่แบบเป็นแมวตัวใหญ่อะนะก็เลยแบบทุกคนก็สิเห็นว่าเฮ้ยแบบคืออ้วนคือใหญ่แท้ก็คงสิได้แนวพ่อเขาหั้นแหละเนาะเราก็บ่รู้คือกันเนาะ ดื้อดื้อแรงแล้วก็บ่มักให้อุ้มเดะถ้าอุ้มนี่ก็สิถีบถีบเลยนะ นั่นๆๆๆตีนมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว สิอุ้มให้เบิ่ง สิเห็นว่ามันถีบอีหลี เนี่ยนะ นะเห็นบ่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  ถีบเฮ็ดหยังถีบทำไม ไม่ชอบ มีมื้อหนึ่งนะ เพิ่นน่ะแบบย้านคนเมดออกไปทางนอกเพิ่นย้านคนแบบมันตกใจนะมันก็เลยข่วนหน้าเมดเฮาแบบเฮาแบบโอ๊ยไม่เอา มื้อนั้นเฮาแบบบ่ได้อุ้มนิยมเลยเฮาย้านแฮงนะ เนาะ อ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อก็บ่มีหยังหลายก็มาอัปเดตนั่นนี่เว้าเม้ามอยให้ฟังเนาะแล้วก็มาให้ทุกคนเบิ่งเนี่ย นิยมเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อนิยมขอบคุณคนดูหน่อยนะครับขอบคุณครับ มื้อนี้ก็ไปแล้วเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบาย แบบ คนเข้าปาก